ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีการเรียนออนไลน์ วิชาเวทคณิตนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการคูณโดยใช้ตารางด้วยวิธีนิขิลัม เงื่อนไขที่เราจะต้องรู้สองเงื่อนไขในการเรียนหัวข้อนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องเรียนรู้ด้วยวิธีการแปลงนิขิลัมจากเรื่องการลบและการคูณโดยใช้ตารางก่อนเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งครูได้ให้นักเรียนทำฝึกทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ข้อที่สอง วิธีนี้เหมาะกับโจทย์ที่มีเลขโดดมีค่าสูงมากกว่าห้า เพราะวิธีการของนิขิลัมเนี่ยเป็นการทำให้ตัวเลขน้อยลงเพื่อสะดวกต่อการคูณ จะมีขั้นตอนสามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะต้องเปลี่ยนโจทย์โดยใช้วิธีนิขิลัม ซึ่งในข้อนี้ การเปลี่ยนโจทย์โดยใช้วิธีนิขิลัมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับนิขิลัมสูตร นิขิลัมสูตรนะคะ ครูให้วิดีโอไป ก่อนหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนศึกษาหัวข้อนิขิลัมสูตร โดยครูจะสอดแทรก ตัวอย่างนิขิลัมสูตรไปให้นะคะ ซึ่ง การที่มันจะเป็นนิขิลัมสูตรเนี่ย มันจะมีสองอย่างก็คือ แปลงจากฐานสิบเป็นตัวเลขที่เป็นนิขิลัม แล้วก็แปลงจากนิขิลัมเป็นตัวเลขฐานสิบนะคะ ซึ่งครูจะอธิบายเพิ่มเติมในเนื้อหานี้เข้าไป ค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองก็คือการสร้างตารางใส่ตัวเลขกำกับและการหาผลคูณแบบวิธีปกติ การสร้างตารางเนี่ยเราจะเราเรียนมาแล้วในเนื้อหาที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นการคูณโดยใช้ตาราง ครูจะเปิดให้ดูนะคะ ก็คือ เนื้อหานี้เราก็จะเรียนเนื้อหาเนื้อหานี้ประกอบกับนิขิลัม นะคะ เป็นการคูณโดยใช้ตาราง อ่าต่อไป ขั้นตอนที่สาม ผลคูณที่ได้จะเป็นตัวเลขนิขิลัมนะคะ ให้แปลงเป็นเลขในระบบฐานสิบ การแปลงในระบบฐานสิบ อธิบายง่ายเลยก็คือแปลงจากตัวเลขที่เป็นนิขิลัมเนี่ยให้มันเป็นตัวเลขปกติที่ไม่เป็นลักษณะของตัวเลขที่มีขีดข้างบน อ่ะในเมื่อเรารู้ทั้งสามขั้นตอนนะคะ เราจะมา ในตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ จงหาค่าของเจ็ดสิบเก้าคูณด้วยแปดสิบหก อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้เปลี่ยนโจทย์โดยใช้วิธีนิขิลัม วิธีนิขิลัมอธิบายอย่างง่ายๆเลย ดูจากในวงอ่าที่เป็นก้อนเมฆสีแดงนะคะ หลักการก็คือให้เราอ่านจากซ้าย จากขวามือมาหาซ้ายมือจากหลังมาหน้านะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้ทบสิบทบเก้าแล้วก็เพิ่มหนึ่ง ทบสิบทบเก้าเพิ่มหนึ่งหมายความว่าอะไรทบสิบทบเก้าเพิ่มหนึ่งหมายความว่า ตัวตัวเลขใดที่อยู่ข้างหลังสุด และเป็นตัวเลข เราจะให้ตรงนั้นอะเป็นทบสิบเสมอ อย่างเช่นเจ็ด เจ็ดกับเก้าใช่ไหมเจ็ด เจ็ดกับเก้า เก้าอยู่ข้างหลังเจ็ดอยู่ข้างหน้า ดังนั้นเก้าเนี่ยจะแปลงเป็นทบสิบ ทบสิบของเก้าก็คือหนึ่งถูกไหมคะหนึ่งแต่เราในที่เนี้ย มันเป็นนิขิลัมเราจะต้องใส่ ตัวติดบาร์ไว้ข้างบนอ่ะ เขาอ่ะอ่ะอาจจะอาจจะเป็นเครื่องหมายขีดบนไว้บนตัวเลขนั้น ทบสิบของเก้าก็คือหนึ่งใส่หนึ่งบาร์ต่อไปเจ็ด เจ็ด จะต้องแปลงเป็นทบเก้าตามสูตรถูกไหมคะทบเก้าของเจ็ดก็คือสองให้เราใส่สองบาร์เสร็จแล้วให้เราเพิ่มตัวเลข เพิ่มเข้าไปในหลักที่สาม ก็คือมันมีสองหลักก่อนหน้านี้เพิ่มเข้าไปในหลักที่สามก็คือเพิ่มหนึ่งเพิ่มหนึ่งก็คือบวกเข้าไปเลย ความหมายความหมายโดยรวมของมันให้เราไปศึกษาในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะในในส่วนของเนื้อหาตรงนี้ครูจะใช้เป็นวิธีการที่สรุปเอาแบบความเข้าใจง่ายๆอ่าหรือข้อที่สอง อ่ะอีกอันนึงก็คือแปดสิบหก แปดสิบหกทบสิบของหก ทบสิบของหกก็คือสี่แต่ให้เราใส่ขีดข้างบนตัวเลขก็คือสี่ ให้เราอ่านเป็นสี่บาร์ ทบ เก้าของแปด แปดบวกอะไรได้เก้าก็คือหนึ่งให้เราใส่หนึ่งบาร์ เสร็จแล้วให้เราเพิ่มหนึ่ง ก็คือเพิ่มในหลักที่สามนะคะ หลักการก็คือทบสิบทบเก้าเพิ่มหนึ่ง ให้เราจำไว้เป็นคอนเซปต์ในการทำเป็นตัวเลขนิขิลัมนะคะ ต่อไปเมื่อเราได้แล้วขั้นตอนที่สองคือให้เราสร้างตารางใส่ตัวเลขในกำกับ กำกับโดยการ หาผลคูณแบบวิธีปกติ อ่ะอันนี้เป็นตารางที่เราได้สร้างแล้วนะคะเป็นตาราง สามคูณสามดูจากอะไรเราต้องใช้ยังไงสามคูณสาม อ่ะอ่ะตอนแรกตัวตั้งกับตัวคูณเนี่ยจะเป็นเจ็ดสิบเก้าคูณแปดสิบหก ถูกใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่ใช้ตัวเลขที่เป็นระบบฐานฐานสิบปกติเราจะใช้เป็นนิขิลัมก็คือเป็นตัวเลขที่เราแปลงแล้วก็จะได้เป็นตัวเลขใหม่ก็คือหนึ่ง สองบาร์หนึ่งบาร์คูณกับหนึ่ง หนึ่งบาร์แล้วก็สี่บาร์ซึ่งเป็นตัวเลขใหม่ก็จะเป็นในลักษณะของสามคูณสาม สามคูณสามใส่ยังไง ตัวตั้งอันนี้เรียกว่าตัวตั้ง บรรทัดที่สองเรียกว่าตัวคูณ ตัวตั้งนะคะตัวตั้งอย่างที่เราเคยเรียนไปตัวตั้งเราจะมาใส่ในแนวนอน ก็คือใส่ไปในลักษณะของแนวนอนไปเลย ส่วนตัวคูณเราจะใส่ในลักษณะในลักษณะของแนวตั้ง เสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ต่อไปเมื่อเราใส่แล้วเราก็จับคูณกันปกติ นำแถวไปคูณหลักทุกหลัก อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ หนึ่งคูณกับหนึ่งบาร์ ให้เราจำว่าถ้ามันเป็นหนึ่งบาร์เนี่ยลักษณะหนึ่งบาร์ก็คือตัวเลขไหนที่มันติดบาร์ให้มันมีค่าเท่ากับลบหนึ่งดังนั้นตัวอะไรตัวเลขอะไรที่เจอกับหนึ่งบาร์ให้เราคิดเสมือนว่ามันคือติดลบ อ่ะหนึ่งคูณกับหนึ่งบาร์ได้หนึ่งบาร์ หรือ หนึ่งคูณกับสองบาร์ก็คือคูณตัวเนี้ย หนึ่งคูณกับสองบาร์ได้สองบาร์หนึ่งคูณกับหนึ่งได้หนึ่งอันนี้คือจบในบรรทัดแรก ต่อไปบรรทัดที่สองบรรทัดที่สองก็คือ หนึ่ง ไปคูณกับหนึ่งบาร์ถูกไหมหนึ่งคูณหนึ่ง มันเหมือนกับการที่เราคูณเลขติดลบด้วยกัน ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้หนึ่ง ลบหนึ่งคูณลบสองได้สอง ลบคูณลบเป็นบวกอะค่ะลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง ลบสองคูณลบหนึ่งได้เท่ากับสองอย่างนี้เราเราก็เลยไม่ใส่ติดลบ อ่ะหรือบรรทัดที่สาม สีม่วงนะคะ สี่ไปคูณกับหนึ่ง สี่บาร์ไปคูณกับหนึ่งบาร์สี่บาร์คูณกับหนึ่งบาร์ก็คือสี่ คูณหนึ่งได้สี่ ลบลบเป็นบวกสี่คูณสี่บาร์คูณสองบาร์ สี่สองเป็นแปดก็เลยเป็นบวกแปด หรือถ้าติดบาร์มันมีตัวเดียวแล้วตัวนั้นเป็นตัวเลขปกติ มันจะได้ตัวเลขที่ติดลบ โอเคนะคะ อ่ะต่อไปมาดูหลักการที่เราจะต้องรวมตัวเลข รวมตัวเลขก็คือ เราเราได้ เราได้ ในลักษณะของตัวตั้งคูณ อ่ะตัวตัวเลข ที่เป็นแนวนอนคูณกับแนวตั้งแล้วใช่ไหมต่อไปเป็นการรวมตัวเลขในตาราง โดยที่เราจะต้องรวมในแนวเส้นทแยงมุม การที่รวมตามเส้นทแยงมุมดูลักษณะของตารางตารางเราจะเป็นตารางที่เป็นสี่เหลี่ยมซึ่งมีเส้นของมันกำกับในแต่ละเส้นเส้นนั้นให้เรารวมตัวเลขปกติในลักษณะของเส้นที่มันเฉียงลง อายกตัวอย่างนะคะเพื่อให้มองเห็นภาพ สี่มันมีช่องเดียวถูกไหม มันไม่ได้รวมกับใครมันก็เลยได้สี่ ต่อไปแปดรวมกับหนึ่งได้เก้า สี่บาร์ สอง แล้วก็หนึ่งการที่รวมตัวเลขแบบนี้ให้เราคิดไว้เลยว่ามันลักษณะคล้ายๆกับตัวเลขซึ่งบวกกัน สี่บาร์รวมกับหนึ่งบาร์ให้เราคิดว่าการที่สี่รวมกับหนึ่งบาร์เนี่ยมันก็คือห้าบาร์ถูกไหมคะลบ ลบสี่บวกกับลบหนึ่ง ที่มาก็คือลบห้าแต่ครูให้เราจำไว้เลยว่ามันคือตัวเลขซึ่งจะต้องเขียนในรูปติดบาร์มันก็คือห้าบาร์ อ่ะย้อนกลับไปห้าบาร์เมื่อกี้ ไปรวมกับบวกสอง ให้เราคิดว่ามันคือการบวกลบจำนวนเต็มอะค่ะห้าบาร์บวกสองก็คือลบห้าบวกสองได้ลบสามแต่เราจะเขียนลบสามไม่ได้เราต้องเขียนในรูปติดบาร์ก็คือสามบาร์ ต่อไปหนึ่งบาร์บวกกับสองบาร์ได้สามบาร์ก็คือบวกกันปกติอันนี้ไม่มีใครก็บวกกันได้หนึ่งต่อไปการรวมตัวเลขก็คือรวมในลักษณะของ รูปตัว L รูปตัว L ในลักษณะนี้นะคะตามเส้นสีฟ้ารูปตัว L ก็คือ เรียงเลยจากบนลงล่างหนึ่ง สามบาร์สามบาร์เก้า สี่ จากนั้นนะคะให้เมื่อเราได้ตัวเลขแล้วให้เรามาดูข้างล่าง มันจะเราจะต้องแปลงตัวเลขที่เป็นนิขิลัมเนี่ยเป็นฐานสิบก็คือ ใช้กระบวนการย้อนกลับการแปลงให้เป็นฐานสิบเนี่ยคำตอบของมันจะไม่ติดบาร์เราจะต้องใช้วิธีการกระบวนการย้อนกลับโดยครูให้ สามเทคนิคไปง่ายๆเราจำแล้วก็นำไปใช้ได้เลยวิธีการก็คือจากขวามาซ้ายนะคะหลักการก็คือทบสิบทบเก้าลดหนึ่ง ทบสิบทบเก้าลบหนึ่งตัวอะไรที่มันมีตัวที่ติดบาร์การที่มันเป็นทบ คือให้เราทบตัวนั้นโดยโดยเอาที่เอาบาร์ออก เอาขีดข้างบนออก ยกตัวอย่างห้า สามบาร์ ในข้อที่หนึ่งนะคะอย่างรวดเร็ว อ่ะมันจะมีสามข้อให้ตัวอย่างไป ขอเป็นสีแดงแล้วกัน ห้า สามบาร์สอง สามบาร์หนึ่งบาร์ ใช้กระบวนการย้อนกลับคือทบสิบทบเก้าลบหนึ่งตัวไหนที่ติดบาร์ตัวนั้นจะใช้ทบสิบทบสิบของหนึ่งคือเก้า ต่อไปถ้ามันติดบาร์ด้วยกันตัวที่อยู่กับตัวที่ติดบาร์ตัวแรกจะต้องเป็นทบเก้าทบเก้าของสาม ทบเก้าของสามก็คือหกแล้วตัวที่ไม่ติดบาร์ทำยังไงจะต้องลดหนึ่งเสมอลดหนึ่งจากสองเหลือหนึ่ง อ่ะอันนี้คือเราสิ้นสุดชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งก็คือมันลดจบแล้วให้เราเริ่มใหม่เริ่มเป็นสามบาร์ใหม่ถ้าเริ่มใหม่เราจะต้องเริ่มเป็นทบสิบทบสิบของสามก็คือเจ็ด ถูกไหมคะสังเกตว่าตัวเลขจะไม่มีติดบาร์แล้วนะ ต่อไปห้าเป็นตัวเลขที่ไม่ติดบาร์เราใช้ทบสิบทบเก้าไม่ได้เราจะต้องลบหนึ่ง ห้าก็เลยเหลือสี่ก็จะได้เป็นสี่เจ็ดหนึ่งสามเก้า อ่ะสี่เจ็ดหนึ่งหกเก้านะคะคุณผิดหกเก้า อ่ะในข้อที่สองอ่ะอีกข้ออีกสักสองข้อ แปด หนึ่งสามบาร์สี่บาร์แปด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 เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ไม่ติดบาร์เราจะไม่นำมาคิดให้เราใส่ในหลัก สองหลักสุดท้ายได้เลย ต่อไปเริ่มเป็นทบสิบทบสิบของสี่ก็คือหก ติดบาร์ด้วยกันตัวที่ติดบาร์อีกตัวหนึ่งจะใช้ใช้ทบเก้า ทบสิบ ของเอ่อทบเก้าของหกคือ ทบทบเก้าของสามนะคะ พูดผิดก็คือหก ต่อไปหนึ่ง เป็นตัวเลขที่ไม่ติดบาร์หลักการก็คือต้องเป็นทบสิบทบเก้าลดหนึ่ง หนึ่งลดหนึ่งก็เหลือศูนย์ฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นศูนย์ หก หก แปด แปด ข้อสุดท้ายข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะสี่บาร์ทบสิบของสี่ก็คือหก สี่อยู่ใกล้กับตัวที่ติดบาร์หลักการก็คือลดหนึ่งไปเลย เพราะว่ามันมีไม่มีทบอ่าไม่มีติดบาร์สองตัว ดังนั้นจะตัดทบเก้าออกก็เหลือสาม สอง สองเข้ากรณีไหนไหมสองไม่เข้าก็คือเขียนสองไว้ปกติ ต่อไปชุดนี้จบแล้ว เพราะว่ามันจบที่การลดลงแล้ว เราจะไปเริ่มที่สามบาร์ใหม่สามบาร์ก็เลยเป็น ทบสิบ ทบสิบของสามก็คือเจ็ด อ่าไม่มีไม่มีติดบาร์ด้วยกัน ฉะนั้นหนึ่งก็จะต้องลดหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ ค่ะ ต่อไป เราย้อนกลับไปใน คำตอบเมื่อกี้ อันนี้เป็นการแปลงนิขิลัมเป็นฐานสิบ โดยใช้กระบวนการย้อนกลับ เมื่อกี้เราได้คำตอบก็คือหนึ่ง สามบาร์สามบาร์เก้าสี่แปลงให้ไม่ติดล้ำนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้หลักการทบสิบทบเก้าลดหนึ่ง อ่าเก้ากับสี่เนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่ติดบาร์เราสามารถเขียนได้เลยคือเก้ากับสี่ อ่ะมาดูที่สาม สามมันเป็นตัวเลขที่เราจะต้องใช้ทบสิบถูกไหมคะ ดังนั้นทบสิบของสามก็คือ เจ็ด มีติดบาร์สองตัว ตัวตัวถัดไปจะใช้ทบเก้าทบเก้าของสามก็คือหก หนึ่ง หลักการก็คือต้องลดหนึ่ง มันจะเหลือศูนย์ดังนั้นเราจะไม่เขียนคำตอบก็คือหก เจ็ด เก้า และสี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราครูจะจบไว้คลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไป เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบเจ็ดกันนะคะ ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นในลักษณะของสองคลิปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ